วันนี้โอกาสพิเศษเลยนะช่างใหญ่นะ วันนี้วันวาเลนไทน์ปีหกแปดนะ เรามาฉลองประเดิมมาแล้วประเดิมแล้วนะ
อืม อืม
โอ้โห
พาพามิซูมาพามิซูมาท่องเที่ยวด้วย
ไอ้ อะ
พี่ไหม
พี่ไหมพี่ไหมพี่ไหมดูแล้วก็ด้านหลังเขาดวงจันทร์นะ
ดูนี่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  ดวงจันทร์วันเพ็ญ
ดวงจันทร์นะตอนสองทุ่มสี่สิบหนึ่งนาทีนะ
ลอยเด่นอยู่กลางนภา
โอ้โห
เออ
นี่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  นี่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 
นี่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเออเจ้าของบ้าน
บ้านบ้าน บ้านของคนนี้เลย
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
เออ
แคปหมูน้องใหม่ครับยินดีต้อนรับครับ
แม่ แม่ จำได้นะโอ้โห ในค่ำคืนนี้กับบรรยากาศแบบนี้นะที่ห้วยกุนะทางเข้าสวนสัตว์เขาเขียวนะ
ใช่ใช่ซอย
อืมซอย
ซอยอะไรวะ
ซอยห้าซอยห้า
ซอย ซอยห้าซอยห้าเออซอยห้าซอยห้า ซอยห้าเชิญนะครับเออเวลานี้นายอำเภอกับผู้ว่ากำลังเดินทางมา
แม่ เรามี อ่าแล้วครับแล้วครับ
เออเราก็กำลัง จะปิดบ้านหนีแล้ว ถ้ามาท่านมาเป็นขบวนเลี้ยงไม่ไหว
โอ้โหนี่นี่นี่ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับเขาเขียวมิตซูชลบุรีแบรนด์นะครับ พร้อมที่จะขับกล่อมท่านในค่ำคืนนี้นะครับนำโดยประธานหนุ่มนะครับแปดสิบแล้วก็ยังหนุ่มเหมือนเดิม สุดยอดเลย โอ้ยบรรยากาศบรรยากาศในค่ำคืนนี้ดวงจันทร์ในวันวาเลนไทน์ สวยงามเหลือเกินใช่ นะมิตรภาพของเรา
ใช่
สวยงามเหมือนเดิม
มิตรภาพไม่เสื่อมคลาย มิตรภาพก็เปรียบเหมือนรากไม้ใหญ่ ถ้ารากไม้ใหญ่ไม่โดนตัดหรือน้ำไม่แห้งนะยังไงสิก็มันก็ยืนอยู่อย่างนั้นแหละ
นะ
เนี่ยร้อยปี <laughs>